สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่องแจ่มจรัสนะครับ เราอยู่กันที่ แพ รัฐวิสาหกิจ ชุมชนอำเภอ น้ำพองนะครับ อยู่ตรง สะพานเนี่ยครับ สะพานข้ามแม่น้ำพอง ก็เป็นแพ รัฐวิสาหกิจนะครับ ที่ชุมชน ได้ร่วมกันสร้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ไว้บริการนักท่องเที่ยว วันนี้จะมาตามล่าหาปลากระสูบครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ตัว ชิโมโน่คันคาต้า ห้าหนึ่ง เอ็กซ์ ที นะครับ วันนี้ใส่สายมาแค่ ยี่สิบ เมตรนะครับ นิดเดียว <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เหยื่อที่ใช้ก็ตอนนี้เป็น สปูลนะฮะ จุดแรกที่ลงของเรา โหยตีออกไปได้นิดเดียวครับนะ ยี่สิบ เมตร ใส่สายมาวัดใจเหลือเกิน โอ้ จะรอดไหมฮะ อีพีนี้ สายเหลือเท่านี้ฮะ ก็เลยคิดว่าน่าจะพอ โอ้ย ไม้แรกมาเลยฮะ เรียบร้อยฮะ นี่ฮะ แค่ไม้แรกครับ ดุจริงครับที่นี่ เนี่ยครับ ข้าง ข้างแพนะครับ เขาทำแพใหม่ มา ชุบ นี่ ตัวแรกไม้แรกครับ มาแล้ว นี่ครับ เป็นตัวไซส์เท่านี้ฮะ ขอ ชมความสวยงามหางนะครับ ก็สีสดดีนะครับ เป็นกระสูบจุดนะครับ ไป ตัวแรกไม้แรกสวยงามครับ เนื่องจากความขี้เกียจนะครับ สายที่ใส่มา สังเกตดูนะครับนั่นนะบางจนเห็นสปูลเลยฮะ ยี่สิบ เมตร โอ้ย เนี่ยฮะ <laughs> อีไปหมดหลอดครับ ถ้าโดนปลาใหญ่นี่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นแผนของเราต้องปิดเบรกฮะ อ่ะ ไม่ให้ออกเยอะ โหความขี้เกียจ ขี้เหนียวแท้ๆเหลือสายเท่านี้ก็เลยเอามาลองเท่านี้ฮะ ดูสิจะมีตัวไหม อุ้ยมาอีกครับแหม เห็นไหมฮะ เอ้ยแต่เหมือนเขาจะเห็นเราเมื่อกี้ ตีได้แค่ริมๆฮะ สองไม้นี้ไม้แรก โดนฮะไม้ที่สองกัด ไม่โดน มาดู ตีออกดีนะฮะต้องใช้มือเลียไว้เพราะว่ากลัวมันสายมันหมดหลอด ใส่มาแค่ยี่สิบเมตรเองฮะเพราะมันเหลือแค่นี้ ลุ้นไปด้วยกันครับ แหมกัดดีครับสามไม้กัดตลอดเลยตรงนี้ เปลี่ยนแอคใหม่ฮะ นี่อุ้ย อุ้ย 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 อุ้ยตัวใหญ่ครับนะตัวใหญ่ครับ มีไซส์ครับตัวนี้ โอ้ยอย่าออกนะ กลัวหมด กลัวหมดสปูลฮะ กัดอยู่สามทีฮะตัวนี้ เนี่ยฮะ ปิดเบรกสู้ครับแผนเราไม่เปิดออกไป แล้วก็แต่ว่าก็ต้องระวัง การฉีกของปากปลานะครับอาการนี้ ไม่ยอมครับ นี่ครับยังไม่ยอมฮะ ดูครับสายของเรา <laughs> มาครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับสะบัดโชว์ ดู action คันครับ ลงสวยๆ กับสาย ยี่สิบ เมตรนะมาเล่นปลาแม่น้ำ แหม สายใหญ่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ นะฮะ สวยงามครับ ดูครับ โอ้โห เป็นปลากระสูบ ขีดนะครับ ตัวนี้ต้องขอถ่ายรูปไปแล้วฮะ สวยมาก ดูครับ กัดอยู่สามทีครับตัวนี้ อุ้ย ดิ้นแรงเหลือเกิน อ่ะ ไม่ให้ถ่าย ให้ถ่ายนิดเดียวก็ไม่เป็นไร โอเคครับ อุ้ยเสียดายถ้าเกิดได้ อุ้ยอีกแล้วฮะ ตัวนี้มีไซส์อีกแล้ว อุ้ยอุ้ย นี่ฮะ ผมปิดเบรกแน่นเลยนะฮะ เพราะว่าสายผมมีน้อยฮะ แต่ไปดีเหลือเกินครับตัวนี้ ไม่ให้ไปไหน ไม่ให้เธอไป ยอมหรือยัง สุดหล่อ ชุบแต้มที่ที่สามครับ มีจะไซส์บึกครับ โอ้ย มีไซส์บึกครับนะฮะ อ้วนตุบเลย ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ฮะ อ้วนตุบเลยครับตัวนี้ อือหือ นะครับ กระสูบเป็นจุดเป็นขีดนะครับ บางบางตัวมีนานาหลายท่านว่าตกมาแต่ไม่มีขีด เนื่องจากตัวใหญ่นะครับ ขีดหรือจุดเขาก็จะจางหายไป นะครับสำหรับปลากระสูบ เนี่ยครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ ขอบคุณที่มานะครับ ไป ตีไปไม่ไกลนะครับตีใกล้ๆผมเนี่ย เขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ หากินอยู่แถวนี้ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นสปูนนะครับ ไมโครสปูนฮะ หนึ่งจุดเจ็ด กรัม หากินชาย ชายฝั่งครับเรา วันนี้ ไม่แน่ใจว่า มุมกล้องจะ สะท้อนแสงหรือเปล่านะครับพระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นทางข้างหน้าตัวนี้ครับตกลงกระทบน้ำ แยงตาอยู่นะ นี่ลงมาแค่จุดแรกนะครับ เดินลงมาครับเปิดคลิปแล้วก็ตี สนุกแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราขยับ ไปจุด ข้างหน้าเรื่อยๆฮะ แพที่นี่จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าลำนะครับ เก้าลำไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยตอนนี้ยังเปิดยังไม่เปิดให้บริการที่ที่เต็มรูปแบบ ดูทรงแล้วตรงนี้มันไม่น่าจะมีที่หลบสำหรับ เขานะครับ เราต้อง ออกไปตามขอบ ขอบตลิ่งดีกว่า บรรยากาศยามเช้านะครับก็ สดชื่นเสมอนะครับตื่นมาฟังเสียงธรรมชาติ นะครับออกกำลังกายนะครับ ทำกิจกรรมอ้าว ใครมาลืมรองเท้าไว้ตรงเนี้ย <laughs> อุ้ยทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบนะครับ บางท่านก็ ปั่นจักรยาน บางท่านก็วิ่งนะครับ ส่วนผมก็ชอบตกปลา เป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งครับ นี่โดนนี้แล้วฮะ <laughs> โอ้ยหลุดครับ ไซส์จิ๋วครับ มีตัวครับแถวนี้ ตัวเยอะครับมีให้เล่นตลอด ก็ น้ำ หลังจากที่ฝนตกนะครับ น้ำก็รู้สึกว่าจะสะอาดขึ้นเนาะ เพราะว่าเขื่อนเขาปล่อยน้ำมันก็จะชะล้าง สิ่งอุ้ย นี่ฮะโดนแล้วครับ ชะล้างพวกอ่า สิ่งสกปรกพวก อุปสรรคใต้น้ำออกฮะโดนฮะ อุ้ย อุ้ยอ่ะมา มาเลยมาเลยชุบ นี่ นี่ครับ รุ่นนี้ก็สนุก นะครับ ถ้าเปิดเบรกหวานๆนะฮะ แต่ตอนนี้ต้องปิดเบรกไว้แล้วสาย สายใส่มายี่สิบเมตร แหมด้วยความ ขี้เกียจนะครับขี้เกียจแกะสายใหม่ด้วยความงกของเรานี่แหละฮะ เหลือเท่าไหร่ก็ใช้มา มีตามมาครับ มีตัวฮะ เป็นคลื่นน้ำตามมาแล้วก็กัด กัดตอดๆครับ ติดตามน้ำลงมาดูฮะ เงียบแล้วครับ ไม่ตื้อนานนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปฝั่ง ท้ายแพฝั่งนู้นกันฮะ เนี่ยครับล่องแพน้ำพอง เมืองขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆที่ ผ่านไปผ่านมานะครับหรือวันหยุดวันว่างนะครับก็พาครอบครัว มาลงแพได้นะครับแพก็จะลาก นะครับนักท่องเที่ยว สวนน้ำขึ้นไปนะครับสวนน้ำพองเราขึ้นไปชมความงามของบรรยากาศข้างทาง นะครับในแพก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวก นะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับเครื่องเสียงคาราโอเกะนะครับ ถังน้ำแข็งห้องน้ำอยู่ในแพมีให้เรียบร้อย นะครับครบ เนี่ยฮะ จะมีโต๊ะมีเก้าอี้มีเครื่องเสียงมีคาราโอเกะครบนะครับ ก็จะพาล่องสวนขึ้นไปมีชูชีพ นะครับชูชีพที่ผมสังเกตเห็นได้ก็จะมีชูชีพที่เตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวครบนะครับ มีถังดับเพลิงก็ มาครับมา เที่ยว เขื่อนหนองหวายกันนะครับ ก็น่าจะสุดแค่ตรงแถวๆนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า เพื่อนๆนักตกปลาหน้าดินนะครับเขาก็กำลังตั้ง นะครับอุปกรณ์ของเขาอยู่ทางนู้นนะครับก็ ไม่ค่อยอยากเดินไปรบกวนนะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นจุดนี้ จุดสุดท้ายจะมีตัวไหมฮะเลาะขอบแพข้างแพเราเนี่ยฮะ โอเคครับถ้าสามไม้ไม่กัดเราก็เดินนะครับก็ใจจริงก็ว่าจะเดินอ้อมไปสุด ทางนู้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆนักตกปลาของเราก็กำลัง เตรียมสถานที่เพื่อตกปลาหน้าดินของเขานะครับอยู่ เราก็คน ตกปลาเหยื่อปลอมของเราก็ไม่ ไม่อยากเดินไปรบกวนนะครับเขา ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ตกปลากระสูบนะครับข้างๆของแพ นะครับแพบริการนักท่องเที่ยวที่อำเภอน้ำพอง นะครับ หวังว่าเพื่อนๆผ่านมาทางนี้จะพาครอบครัวแวะใช้บริการ แล้วก็ บางท่านอาจจะ มาตกปลาด้วย ก็ยินดีเลยนะครับ สู่อำเภอน้ำพอง สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องแจ่มจรัสได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ